สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำสตรอเบอรี่นมสดสูตรนี้เพื่อนๆสามารถนำไปทำกินทำขายสร้างอาชีพได้เลยนะคะสตรอเบอรี่นมสดของเราทำเสร็จแล้วก็จะมีความหอม หวานมันอมเปรี้ยวเวลาทานเข้าไปก็จะได้สัมผัสเนื้อสตรอเบอรี่ด้วยค่ะทำง่ายและก็อร่อยมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีทำกันเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะมาทำซอสสตรอเบอรี่กันก่อนค่ะตั้งกระทะใส่สตรอเบอรี่แช่แข็งลงไปตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะสำหรับความหวานเพื่อนๆสามารถปรับได้ตามความชอบเลยค่ะจากนั้นเราก็จะจุดแก๊สขึ้นมานะคะใช้ไฟกลางในการเคี่ยวเพื่อให้น้ำตาลละลายดีค่ะ พอเราเคี่ยวมาไม่นานน้ำตาลก็ละลายหมดแล้วนะคะจากนั้นเราก็จะใช้ตะหลิวกดๆบี้ๆเพื่อให้สตรอเบอรี่ของเราแตกแล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆจนกว่าซอสสตรอเบอรี่ของเราจะมีความเหนียวข้นได้ที่ตามที่เราต้องการค่ะ สำหรับซอสสตรอเบอรี่ของเราก็เหนียวข้นได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วนะคะก็จะเอาประมาณนี้ค่ะถ้าเพื่อนๆท่านใดต้องการเนื้อที่ละเอียดสามารถนำไปปั่นได้นะคะสำหรับของเราก็จะเอาประมาณนี้ค่ะพอได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วนะคะเราก็จะปิดแก๊สยกออกพักซอสสตรอเบอรี่ไว้ให้เย็นสนิทค่ะ พอซอสสตรอเบอรี่ของเราเย็นสนิทดีแล้วนะคะเราก็จะนำซอสสตรอเบอรี่มาใส่ในขวดที่เราเตรียมไว้ค่ะ วันนี้ก็ได้ทั้งหมด8ขวดนะคะเวลาใส่ซอสสตรอเบอรี่ลงไปเราก็จะใช้วิธีกะกะเอาหรือเพื่อนๆจะนำไปชั่งไปตวงก็ได้นะคะ พอใส่ซอสลงไปหมดแล้วเราก็จะนำขวดสตรอเบอรี่ไปแช่ตู้เย็นไว้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงเพื่อให้เนื้อสตรอเบอรี่ของเราเซ็ตตัวดีค่ะสตรอเบอรี่ของเราก็เซตตัวดีแล้วนะคะต่อไปเราก็จะมาใส่เป็นนมสดรสจืดลงไปค่ะ เวลาใส่ให้ตะแคงขวดแบบนี้นะคะเพื่อไม่ให้ซอสสตรอเบอรี่ของเราแตกตัวค่ะ อีกรอบนะคะ ให้ตะแคงขวดแบบนี้ค่ะ นมที่ใช้นะคะจะใช้เป็นนมพาสเจอไรส์รสจืดยี่ห้อใดก็ได้หรือจะใช้เป็นนมโรงเรียนก็ได้ค่ะ พอเราทำเสร็จทุกขวดแล้วนะคะเราก็จะทำการปิดฝาให้เรียบร้อยนำไปแช่ตู้เย็นไว้เพื่อให้รสชาติที่ดีแล้วก็อร่อยค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับวิธีทำสตรอเบอรี่นมสด สูตรนี้เพื่อนๆสามารถนำไปทำกินทำขายสร้างอาชีพได้เลยนะคะ เวลาเราจะกินนะคะ เราก็จะผสมทั้งสองอย่างให้เข้ากันค่ะ ก็จะมีความ หอม หวานมันอมเปรี้ยวนิดนึง โดยรวมทุกอย่างคืออร่อยมากๆเลยค่ะทำง่ายๆแบบนี้เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูนะคะสำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ